สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเฟื่องจะทอดปลาร้าปลาสวายให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ นี่จ้าปลาร้าปลาสวายของขึ้นชื่อของจังหวัดชัยนาทนะคะ ทานอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ เนื้อปลาแข็งไม่เละจ้ะ ทอดแล้วก็เอามายำใส่หอม กระชาย ตะไคร้ แล้วก็บีบมะนาว แล้วก็ทอดพริกใส่ อร่อยมากจ้ะทุกคนจ๋า อันนี้ยายเฟื่องไม่ได้ยำนะจ๊ะ ยายเฟื่องทอดแล้วก็เอาผงอร่อยโรยๆหน่อยๆจ้ะ แล้วก็มาขยำข้าวร้อนๆ อร่อยมากจ้ะทุกคนจ๋า ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะ โลละร้อยยี่สิบจ้า ของขึ้นชื่อของจังหวัดชัยนาทนี่เองจ้าทุกคน สั่งได้นะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ยายก็ทอดให้คุณผู้ชมดูจ้า แถวบ้านเราจ้ะ เวลามีงาน งานบวชงานแต่งหรือว่า งานวัดอะไรเราก็จะซื้อมาทำกินกันจ้ะ ปลาร้าปลาสวาย กินกันแบบลืมกับข้าวอย่างอื่นไปเลยจ้ะ มันอร่อยมากจ้ะ คุณผู้ชม เชิญลองชิมลองทานได้เลยจ้ะ ถ้าใครอยากชิมอยากทาน ก็สั่งได้เลยนะจ๊ะคุณผู้ชม ชิ้นเนี้ยหกสิบบาทจ้ะ ถ้าขายเป็นกิโลก็กิโลละร้อยยี่สิบจ้ะคุณผู้ชม สั่งกันได้เลยนะจ๊ะ ใครอยากทานก็สั่งยายเฟื่องได้จ้ะ รับรองนะจ๊ะทุกคนจ๋า ถ้าทุกคนได้ลิ้มลองแล้วก็จะติดใจจ้ะ เราทอดเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะติดกระทะนะจ๊ะ เขาใส่ข้าวคั่วแบบอย่างหนาเลยจ้ะ ทอดแล้วมันจะไม่ติดกระทะจ้ะทุกคน ทอดแล้วจะกรอบกรอบอร่อยจ้ะ กินได้ยันข้าวคั่วจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ยายก็ทอด ค่อยๆ แล้วยายก็จะเอามาโรย หอมพริกทอด แล้วก็พริกสดจ้ะ อร่อยมากจ้ะทุกคนจ๋า มาเลยจ้า ใครอยากลิ้มลอง อยากชิมก็เชิญ สั่งได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวยายเฟื่องจะจัดการส่งไปให้จ้ะ รับรองจะเอาไว้หลายวันก็ได้จ้ะ ไม่เสีย อร่อยมากจ้ะ แล้วก็ไม่มีเหม็นคาว แล้วก็ไม่มีกลิ่นตุจ้ะ หอมอร่อยจ้ะ อันนี้ยายกินสองคน ตาก็นั่งกินเล่นเปล่าๆจ้ะ กินเกือบหมดเลย มันอร่อย มันกินแล้วเพลินจ้ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ยายก็จะหั่นพริกหอมแดงแล้วก็พริกทอดจ้ะ ใส่ลงไป นี่จ้า ปลาร้าปลาสวายของยายเฟื่องจ้ะ เสร็จแล้ว